คบหากับฝรั่งมา4 ปี เขาพาไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี ให้เงินใช้บ้าง แต่ว่าเขาไม่เคยขอแต่งงานเลย เรื่องราวนี้เป็นของสาวท่านหนึ่งนะคะ เธออายุ 45 ปี ตอนที่เริ่มคบหากับฝรั่งชาวฟินแลนด์คนนี้ใหม่ๆ หลังจากที่คบหากันนะคะ ปีแรกเขามาหาเธอ ในปีต่อมา <coughs> เขาทำวีซ่าให้เธอไปอยู่กับเขา 3 เดือน 6 เดือนบ้าง แบบนี้นะคะ สลับทุกปี หลังจากที่เธอไปนะคะ ด้วยความเสียเวลา เฮ้ย อยู่เมืองไทย 10 เดือน เอ้ย 6 เดือน จะทำงานที่ไหนก็ไม่เป็นหลักแหล่ง เพราะว่าทำไม่นานก็ออก หลังจากนั้นก็ไปต่างประเทศ ก็ทำงานไม่ได้นะคะ ถ้าจะแอบทำงานก็กลัวมีปัญหานะ เธอก็บอกแฟนว่าทำไมคุณไม่ทำวีซ่าแต่งงานให้ฉัน ฉันจะได้มาอยู่มาทำงาน เขาก็เป็นนิ่งๆเฉยๆนะคะ เขาบอกว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คุณก็มีความสุข ฉันก็มีความสุข คุณมาเที่ยวต่างประเทศทุกปี วันหยุดผมก็พาคุณไปเที่ยวนู่นนี่นั่น อยู่เมืองไทยคุณก็ไม่ต้องทำงาน ผมก็ส่งเงินให้คุณใช้อยู่นะคะ คือเขาส่ง <laughs> เงินให้ใช้เดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรขอเพิ่มเขาก็ให้ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศเขาออกให้หมด เธอไม่ต้องออกอะไรเลย แค่มาอยู่กับเขานะคะ มารอเขากลับบ้าน หรือว่าเขาก็จะทิ้งเงินไว้ให้เธอ เวลาอยู่บ้านตอนเขาไปทำงาน ให้เธอไปในเมือง เขาก็จะสอนเธอขึ้นรถเมล์ไปนู่นนี่นั่นนะคะ อยากไปไหน อยากไปกินข้าวไปอะไร เธอสามารถไปคนเดียวได้ แต่ด้วยความที่เสียดายเวลา เพราะอายุก็เยอะขึ้นแล้ว จะเป็นแบบนี้เหมือนมันไร้หลักนะคะ หลักลอยมากเลย ในปีที่ 4 เธอก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณจะทำวีซ่าแต่งงานให้ฉันไหม เพราะว่าตอนนี้เธออายุ 50 แล้วนะคะ เพราะว่าฉันถ้าเป็นแบบนี้ฉันแก่ไปเรื่อยๆ ฉันอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว อยากมาอยู่ต่างประเทศ อยากมาทำงานนะคะ เขาก็เงียบๆเฉยๆ เขาก็ไม่พูดอีกนะคะ เขาหาเรื่องพูดไปเรื่องอื่น เธอก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ถ้าคุณไม่แต่งงาน ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะมาอยู่กับคุณที่ประเทศนี้ แล้วฉันจะเดินหน้าหาแฟนใหม่ ที่สามารถตอบโจทย์ฉันได้ ที่อยากจะแต่งงาน อยากจะดูแลฉันจริงๆ เขาก็เงียบ เขาบอก ถ้าคุณตัดสินใจอย่างนั้นแล้วก็โอเคตามใจคุณเลย คือเธอก็นึกแวบน้อยใจอยู่นะคะว่าทำไมเขาไม่ลังไว้ ทำไมเขาไม่ตอบสนองใดๆ ทำไมเขาโอเคง่ายจังนะคะ หรือนี่คือที่เขาเคยบอกว่าฝรั่งจะเคารพการตัดสินใจของผู้หญิงนะคะ หรือนี่คือเขาเคารพการตัดสินใจของเราทั้งที่เขารักเธอเราอยู่ เธอก็หลอกตัวเองแบบนั้น หลังจากที่เธอกลับมาเขาให้เธอเงินเธอมาก้อนหนึ่งมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เธอก็ไปเปิดร้านนวดที่เมืองไทยนะคะ เปิดร้านเล็กๆในจังหวัดที่เธออยู่ แล้วทีนี้เธอก็คุยไปด้วยนะ คุยกับฝรั่งไปด้วย <coughs> เข้าเว็บหาคู่ ซึ่งเธอไม่เคยเจอเขาในเว็บหาคู่เลยนะคะ ก็เจอคนนั้นคนนี้คนนั้นก็ปากหวาน คนนี้ก็ปากหวาน คนนั้นมาหามาหาแล้วก็เงียบหายไป เป็นแบบนี้เรื่อยมานะคะ จนตอนนี้เธอบอกว่าเธออายุ 54 ปีแล้ว แต่เธอยังไม่ได้ฝรั่งเป็นตัวเป็นตนเลย หรือเธอจะคิดผิด แต่ตอนนี้นะตอนนี้เธอก็มีอาชีพของเธอนะคะ ที่เปิดร้านนวดเล็กๆของเธอ รายได้ถึงไม่ร่ำรวย แต่ว่ามันก็พอเลี้ยงชีพไปได้นะคะ หรือเธอจะคิดผิด ถ้าจะกลับไปหาเขา ล่วงเวลามันก็ล่วงเลยมาหลายปีแล้วเนาะเขาก็คงไม่อยากจะกลับมาหาเธอ ถ้ากลับไปหาเขา ถ้าโชคดีเขาให้กลับไป ก็จะวนลูปเหมือนเดิม ชีวิตก็จะอยู่ไทย 6 เดือน อยู่ต่างประเทศ 6 เดือน ซึ่งมันเหมือนไม้หลักปักขี้เลนน่ะนะคะ เธอบอกแบบนั้น แล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นแบบไหน เธอตัดสินใจผิดพลาดไหม หรือว่าเธอเห็นแก่ตัว หรือว่าฝรั่งเห็นแก่ตัว ฝรั่งไม่ได้รักเธอ เพียงแต่ใช้เธอไปวันๆ ให้มาหามาเป็นคนรับใช้ ซึ่งอย่าลืมนะคะ เขาเสียค่าทำวีซ่า ค่าเครื่องบิน ค่าใช้จ่ายที่อยู่ต่างประเทศ 6 เดือน 3 เดือน 6 เดือน ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าจ้างแม่บ้านนะคะ จะบอกว่าเขาหลอกไปรับใช้ทำงานบ้าน อันนี้ไม่ใช่นะคะ ตัดตรงนี้ไปเลย ถ้าถามว่าเขารักจริงไหมเขาคงจะรักจริง แต่เขาให้การแต่งงานไม่ได้ คือฝรั่งอย่างหนึ่งนะป้าแก้วจะบอกให้ว่าเขาชินนะคะ ชินกับการที่สามารถมาอยู่ด้วยกัน แบบไม่จำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนสมรสกัน ไม่จำเป็นจะต้องแต่งงาน ก็สามารถมาอยู่กันจนมีลูกมีเต้าจนอะไรได้โดยไม่จดทะเบียนสมรสก็มี เขาก็อาจจะชินในวัฒนธรรมแบบนี้ของเขาก็ได้นะคะ แต่แสดงว่าเขารักเราไม่มากพอที่จะจดทะเบียนสมรสเอาเรามาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ